ด้านพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญนะครับรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติกล่าวถึงการสลายการชุมนุมว่า ลองฟังดูนะครับ
ครับ
การปฏิบัติงานของตำรวจมีการประกาศแจ้งเตือนให้ทราบหลายครั้ง ว่าผู้ชุมนุมเริ่มทำผิดกฎหมายแต่ผู้ชุมนุมไม่ยอมปฏิบัติตาม
อืม
ทำลายสิ่งกีดขวางที่วางไว้ตำรวจจึงจำเป็นต้องใช้แก๊สน้ำตาและกระสุนยางสลายการชุมนุมเพื่อให้สถานการณ์กลับสู่ความเรียบร้อยโดยทำตามขั้นตอนจากเบาไปหาหนักเพราะตำรวจมีหน้าที่ปฏิบัติตามกฎหมายซึ่ง คือแบบเข้าใจปะคือผมแบบแม่งอยากจะเคลี้ยงคอมพิวเตอร์แล้วก็เคลี้ยงทุกสิ่งอย่างแบบลงพื้นแล้วก็แบบว่า
ครับ อืม
จริงๆคือเข้าใจปะคือแบบว่า อันนี้คือผมไม่ได้แบบเหี้ยเอะอะอะไรก็ลากเข้า เรื่องของการรัฐประหารนะแต่ณวันนั้นน่ะมันก็มีคนทำผิดกฎหมายอ่ะ
ครับ ใช่
ซึ่งทุกวันนี้ก็คือเป็นนายกอ่ะ
ครับ
ณวันนั้นน่ะตำรวจได้ทำมีได้ ระลึกถึงหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติตามกฎหมายไหมตำรวจไม่เห็นไปจับกบฏเลย
อืม ครับ อืมถูก หรือคุณอาจจะมองว่าการที่เขาการที่รัฐประหารเนี่ยผิดกฎหมายตอนนั้นเนี่ยคุณได้ผลประโยชน์ไงคุณเลยไม่ได้ทำอะไรแต่พอครั้งนี้ปั๊บเอ้ยรู้สึกว่าตัวเองแบบเอ้ยเสียผลประโยชน์ก็เลยออกมา
คือ นั่นน่ะดิ
take action
นั่นน่ะดิคือแบบเข้าใจปะ
อืม
คือเข้าใจปะคือ กรุณาอย่าอ้างว่ามึงต้องปฏิบัติตามกฎหมาย
ครับ อืม
มึงพูดมาเลยว่ามึงปฏิบัติตามคำสั่งของ หัวหน้าเผด็จการ
ครับ
พูดอย่างนี้ดีกว่า
อืม
มันดูเขาเรียกว่าอะไรมันดูมีน้ำหนักกว่า
อืมใช่คือพูดมาเลยตรงๆอ่ะไม่ต้องมาหาเรื่องแถ
พูดมาเลยว่า นายสั่งมา
อืม
นายสั่งมานะแล้วก็เป็นคำสั่งจากเบื้องบ
ครับ ครับ
นที่มาจากมันก็ต่อเนื่องกันมาแหละ
เออ
จากเนี่ยแหละคนที่ยึดอำนาจมา
ครับ
อยู่กันมา7ปีเนี่ยซึ่งวันนั้นมึงก็ไม่ได้ทำหน้าที่อะไรของมึงเลย
อืม ครับ
แล้ววันนี้มึงมาบอกว่าทุกคนต้องปฏิบัติตามกฎหมายมึงไม่ได้ทำเหี้ยอะไรในวันนั้นเลย
ครับ
ใช่ไหมแล้วพอวันนี้มึงก็คือมาทำตามคำสั่งเผด็จการเนี่ย
อืม ครับ
แล้วคือกรุณาอย่าอ้างบอกว่าประชาชนเริ่มทำผิดกฎหมายนะ
ใช่ อืม
ตำรวจมีหน้าที่ปฏิบัติตามกฎหมายนะก็เลยต้องทำอย่างนี้คือแบบเงียบปากไปเถอะไอ้สัตว์
ครับ อืมถูก
จริงๆ <laughs> ไอ้พวกตำรวจชั้นผู้น้อยนี่ก็คือแบบ
อืม ครับ
ยินดีให้นายสั่งเนาะแล้วก็แบบว่าคือพวกคุณไม่รู้สึกแบบไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ
อืม ครับ
กับการที่แบบเนี่ยตั๋วช้างออกมาตั๋ว
ใช่
ตำรวจนู่นนั่นนี่ออกมาแล้วก็คือนี่ไงมันเป็นเรื่องปกติอะไรอย่างเงี้ยคือคุณไม่อยากจะแบบว่าปฏิบัติหน้าที่ใช้ความสามารถของตัวเองให้เต็มที่ใช้หัวสมองคุณให้เต็มที่ในการที่จะเลื่อนขั้นแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นจากการทำงานและทำหน้าที่และการรับใช้ประชาชน
อืม อืม ครับ
เหรอคือคุณไม่อยากจะเป็นอย่างนั้นเหรอคือคุณยอมรับกับวัฒนธรรมเดิมๆวัฒนธรรมองค์กรเดิมๆกับการที่มีระบบอุปถัมภ์มีเรื่องของการคอร์รัปชันมีการใช้เงินใต้โต๊ะมีการใช้เงินซื้อตำแหน่งอะไรแบบนี้คือคุณโอเคกับแบบนี้เหรอแล้วคุณก็โดน
อืม อืม ครับ ใช่
ไอ้พวก เขาเรียกว่าอะไรตำรวจชั้นผู้ใหญ่ซึ่งก็อาจจะมาจากการซื้อตำแหน่งหรือเปล่ามาสั่งการอีกทีให้ทำอะไรแบบนี้เพื่อรักษาผลประโยชน์ของพวกเขาเองคือคุณโอเคเหรอวะ
ครับ อืม อืม ครับ ใช่ เออหรือคุณคิดว่าการที่คุณยอมใช้ชีวิตอยู่เป็นเบี้ยล่างแบบเนี้ยคือสิ่งหนึ่งที่จะทำให้ อาชีพการงานของคุณเจริญเติบโตขึ้นมาได้
อืม
ซึ่งโหมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะ
ใช่
คือ
มันฟังดูเศร้านะ
คือผลประโยชน์ที่คุณอาจจะได้มาเป็นแค่เศษติ่งเล็กๆน้อยๆเท่านั้นน่ะ
คือเหมือนเศษกระดูกนะฮะที่เขาโยนมาให้อะครับ
อืม ครับ
อืมนะฮะ
อืม
ตลกมากแล้วคุณก็มีความรู้สึกว่าเออคุณต้องรับใช้นายนู่นนั่นนี่ทั้งๆที่นายคุณจริงๆอ่ะคือประชาชนนะ
ครับ
คนเสียภาษีจ่ายเงินเดือนให้คุณเนี่ย
ใช่ ครับ
อืม
และนายคุณเนี่ยไม่ได้เห็นหัวคุณเลยเขามองคุณเป็นคนเท่ากับเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้
ใช่เขามองคุณเป็นขี้ข้า
อืม
เขาบอกว่ากูสั่งอะไรมึงก็ต้องไปทำกูสั่งให้มึงไปตายมึงก็ต้องตาย
ครับ อืม
เออ แล้วกูก็กลับบ้านไปอยู่บ้านหรูๆของกู
ถูก
แล้วก็ให้ลูกกูขับรถซูเปอร์คาร์อะไรไป
อืม ครับ
อืม
พวกมึงเงียบปากไปพวกมึงอยากตายก็ตายพวกมึงโดนกระทืบก็โดนกระทืบไปหรือว่าพวกมึงจะโดนลูกหลงอะไรก็โดนไป
อืม อืม ใช่ ใช่
อืม ใช่ไหม
อืมคือสิ่งที่เขามองอ่ะคือชีวิตคุณไม่ได้มีค่าอะไรขนาดนั้นเลย
ใช่ มันทุเรศแค่ไหนอ่ะ
อืม
ลูกคุณอาจจะแบบว่า เต็มที่ก็ได้ขี่มอไซค์อ่ะลูกแม่งขับพอชอ่ะเอาดิ
ครับ อืม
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 <sighs> นั่นแหละฮะ
Daily Topics กับจอห์นวินยู